กำลังพลของกองบังคับการควบคุมผาดงหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมือง ระดมกำลังกันนะครับลงพื้นที่บ้านทุ่งข้าวพวงตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ พื้นที่นี้โดนฝนตกหนักติดต่อกันต่อเนื่องเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ไม่ทันไรเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาในพื้นที่ต้นแม่น้ำปิงบริเวณวัดนันติยารามหรือว่าวัดทุ่งข้าวพวง มวลน้ำจำนวนมากทะลุผ่านฝายกล่องเกเบียนที่สร้างเอาไว้เป็นแนวกั้นน้ำแล้วก็ผนังดินกั้นน้ำ ก็น้ำสไลด์ลงมาหมดนะครับดินสไลด์ลงมาทะลักเข้าท่วมวัดบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดลำน้ำ ตอนนี้ความสูงประมาณหนึ่งเมตรถึงห้าสิบเซนก็มีนะครับมีประชาชนได้รับผลกระทบหนึ่งร้อยยี่สิบหลังคาเรือน โดยกำลังพลของกองบังคับการควบคุมผาดงหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพก็นำรถบรรทุกของหน่วยมาช่วยอพยพเคลื่อนย้ายประชาชนนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำถูกน้ำท่วมสูง เนี่ยครับก็พากันลำเลียงออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย และนอกจากนี้คุณผู้ชมดูบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้อยู่ติดกับริมแม่น้ำแล้วถล่มลงไปทั้งหลังเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณสะพานบ้านแม่จาถูกมวลน้ำไหลหลากพัดกัดเซาะคอสะพานพังเสียหายต้องปิดการจราจรชั่วคราว ซึ่งบริเวณนี้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดกับลำน้ำโดนน้ำกัดเซาะพังลงไปอย่างที่ว่า